แต่อาชีพเดิมมันนักดาบเผื่อเผื่อเผื่อจะรุ่งเป็นผู้ชายไป ใส่ชื่อก่อนเลย หรือแฮท เซนเตอร์รูปร่าง ร่าง เอ อายุวัยรุ่นภูมิหลังนักดาบของต่างหน้าของต่างหน้าที่พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไหนได้อ่าเอาอัมพันธ์ติชาติไปเลยเลือกรูปลักษณ์พื้นฐาน อ่าไปเดี๋ยวค่อยเข้าเข้าไปเรียนรู้ในเกมอีกทีนึงเลยแล้วกันไป จบเกมนี้จะตายกี่ตัวเป็นแสนอะเพื่อนเพื่อนบอกแล้วว่ายังไงมันก็ต้องตายเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ฝืนฝืนธรรมชาติมันนะไอเบนหมื่น ขออนุญาตเข้ามาเสพบรรยากาศแล้วนี้คืออะไร
The Elden Lord.
Elden Lord กลายเป็นราชา นี่คือเส้นเรื่องที่เราจะไปจบเหรอเราจะกลายเป็นราชาแห่งแหวนอะไรเรื่องนั้นเหมือนแบบ Lord of the Ring อะไรอย่างนี้ วิ่งไปก่อนวิ่งไปตาย คือเรารู้ว่าไอ้ไอ้บอสไอ้บอสที่เรากำลังจะไปเจอข้างหน้าเนี่ย มันฆ่าได้แต่คือมึงต้องเก่งมากๆซึ่งกูไม่ สวัสดีเพื่อนตัดกูไปเลย อุ้ย อู้ โอเคตายพอดี ม้า อ๋อ ไอ้นี่เหรอ ม้าตัวนี้ที่มีคนบอกให้ไปเอา
Don't worry, Torrent.
แล้วเหมือนจะมีสาวนั่งอยู่ด้วย
For Elden Ring.
กูจะต้องหา Elden Ring อยู่แน่ๆมันรู้ได้ไง
Even if it does
ตื่นครับตื่นได้โปรด อ่ะกูข้ามเลยนะ ถ้าเหมือนการเรียนรู้อยู่เบื้องล่างนี้ มึงหมายถึงตรงนี้เหรอ ก็คือกูต้องลงไปใช่ไหม เราลองไปทางแปลกๆบ้างดีกว่าให้ save ก่อนหน้านี้พี่เกิดมาแล้วพี่จะออกประตูไปซัดกับทีเซนติเนลจนแม่งหมดเขาเรียกว่าอะไรจากนั้นกูก็ไม่ได้เรียนรู้หาอะไรเลย โดดอ่ะได้นี่คืออะไรพี่ขอแบบแวะก่อนแวะแวะขออนุญาตแวะ เกมแม่งมืดมืด อ๋อเหมือนมันจะให้สอนอ่ะทำแห่งการเรียนรู้อ่ะไปไปไป ปรับ เหี้ยกระจุย ชอบอะไรแบบนี้จัง เดี๋ยวสักวันกูจะโดนมั่ง ยิบขี้ขวาโจมตีหนัก โอเค พวกกระดูกกระเดี่ยวนี่ไม่ได้ไม่ขนามือเท่าไหร่ กดชิปค้างโจมตีแบบชาร์จกดชิปค้างระหว่างกระโดดโจมตีแล้วก็จะแรงขึ้นแบบนี้เหรอ อืมอ๋อกระโดดให้มันล้ม ปรับแวะมาทักทายไปแล้วโอเคโอเค ในรูปปั้นนี้เรารู้แค่ว่ามันเอาไว้เกิดใหม่ แต่มันจะเจออะไรวะเนี่ย ถ้าเกิดมันมีที่ให้กู เข้าไปในหมอก ฮะ เอาเลยเหรอ เฮ้ยเหี้ย panic roll อ๋อ ก็ไม่เท่าไหร่ เป็นบอส tutorial โหโหดเกินไอ้เหี้ยดูดูดูมันบางขนาดนั้นเลยนิก อ๋อ โอเค โอเค แล้วเราก็ถึงจะออกไปจากตรงนี้ได้ พร้อมกับความรู้ที่มันให้มา อะไรขนซาก ได้ฮึบ ได้ฮึบคือเหี้ยอะไรก่อน มีสถานะฮึบด้วยเหรอ เอาเปิดดิ เออ อีเมิร์ดเข้าใจแล้ว เส้นทางที่กูเลือกเดิน แต่พร ใช้กุญแจดาบหินหรือไม่ ไม่มี โอเค ไม่มีกูก็ไป หรือว่ามันอยู่ในนี้ ใช้นิ้วงอของผู้มัวหมองสร้างสัญญาณอัญเชิญสีทอง อ๋อ เหมือนอันนี้เอาเพื่อนมาเล่นด้วย มีดตัดนิ้ว โอเค โอเค ค่อยสอนเออ ลิมเกรฟ เนี่ยไอเซฟก่อนหน้านั้นนะกูเปิดประตูมากูเข้าไปซัดไก่หานั่นเลยเนี่ยไอที่เดินดุ่มๆอยู่น่ะ แต่ทุกวันนี้รู้แล้ว ว่าไปไปอัพเวลก่อนดีกว่า ยังไม่ชินพวกเรื่อง interface กับพวกวิธีเดินอะไรอย่างนี้เลย แต่ไปก่อนไปก่อน เราไปฟาร์มเวลเพื่อมาซัดไอไอทหารม้าหานี่ก่อน เราค่อยๆแบบย่องไปซัดมันทีละตัวแล้วกันนะพวกมึงโดนกูหมดอะ กูไม่บวกกับมึงซึ่งหน้าหรอกนะ เจิก เอ้า มันไม่ backstab เฉยสงสัยใกล้ไม่พอ ไปเอาม้าก่อนไปเอาม้ามาก่อน ได้เวลาเจอ waifu เออ แต่เหมือนนี้พี่จะข้าม skip ไอ้ waifu ที่ว่าคืออะไรอะ แต่เกมนี้แบบตัวละครหน้าตาสวยๆเยอะนะเท่าที่ดูพี่ได้ไล่ผมดูหมดขอบคุณมากยายาเนื้อเรื่องโอเคโอเคจะเล่นจบใหม่ดีกว่าจบโถ ให้ใช้เวลานานหน่อยกูอาจจะตายเยอะกว่าชาวบ้านเขา
Greetings,
หวัดดีเออ
traveler from beyond the fog. I am Melina.
โอ้โห เชี่ย ข้ามีข้อเสนอให้ท่าน
Have you heard of the Finger Maidens?
เชี่ยฉากเปิดตัวนี่แบบให้รู้ให้รู้เลยว่าเป็นนางเอกอะรู้รู้จักร่าง ทรงองคุลีคืออะไร
They serve
พวกนางแบบนี้
the two fingers,
มันสามารถทำ หน้าที่แทนไอ้ท่านหญิงคนนั้นได้และสามารถเปลี่ยน
turning runes into strength,
รูนเป็นพลัง
to aid you in your search for the
ของท่านได้ อ๋อ แล้วก็
another matter. I bequeath to you this ring.
นกหวีดพูดอาชา
Use it.
อ่ะได้ม้าได้ม้ามา อัพเวล
Shall I turn your runes to strength? Let my hand rest your ambitions,
รูนที่จำเป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบสามที่กูมี
the principles you will follow.
คือเจ็ดร้อยเก้าสิบสองโอ้ my god กูกำลังจะอัพเวลได้ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เอาเล่นมาบอกอันไหน เออเนี่ยกูต้องการแอนิเมชันนี้เนี่ยแหละเหี้ยเพื่อนข้างหน้าก็ไม่บอกมึงหน่อยเนาะกูย่องมาเป็นตัวขนาดนี้ เราไปอัพเวลก่อน อัพ damage ดีกว่าครับเลือดไม่จำเป็นถ้าไม่โดนตีแต่ตอนนี้กูรู้สึกเหมือนกูกำลังจะตายเชื่อกูปะ เราก็ฟันไปเรื่อยๆแบบนี้มันก็ได้อยู่มั้งเนาะ ขอแบบหัวหน้ามาคนเดียวได้ไหม อุ้ย เหี้ยจ้องกูอยู่สามตัวกูเขินนะเนี่ย อีกสักทีไอ้นี่ไม่เข็ด แฮร์รี่ก็มาเออชอบชอบชอบเล่นอยู่ไหนๆเราก็มา Elden Ring แล้วเราขอหาโล่หน่อยถึงจะไม่มีหอกก็เหอะ พูดคุยกับเมลิน่า อ้าวไม่ไม่ไอคนนี้คนเดิมนี่หว่าครั้งหนึ่งมัน เคยสูญหายจากในตาผู้มัวหมองเช่นท่าน
Shone in the eyes of your tarnished brethren, all that guides you. Or so I hear.
เก๋มีใครเคยบอกไหม เนี่ยว่าว่า
You can see them, can't you?
ว่าพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย
The rays of grace
ฮะพูดถึงอะไรอะลำแสงชี้นำของพร จากพระท่านไปอ๋ออ๋ออ๋อให้วิ่งตามพรอ๋อเข้าใจเข้าใจโอเคโทษที
that guide you through your burden.
มันถือสองมือยังไงสิ ไม่ใช่โล่สิเออแบบนี้ ไป ไม่ต้องมีเหี้ยอะไรทั้งนั้นอะ มานี่ดีไอสัตว์นรก พอพอเวลานอกขอร้อง ว่ายังไม่ไหวขออนุญาตไปอัพเวลก่อน stream นี้จบเลยปะครับโอ้โห น่าจะนานไปน่าจะนานไป เลเวลหนึ่งก็จบเกมได้ครับคงไม่ใช่พี่หรอกเชื่อพี่ดิ
I'd heard tell of a Taitorrent's former master.
นางเอกเหี้ยเจอใครเป็นผู้หญิงพิมพ์นางเอกกันหมดเลยดิ กระดิ่งกูได้กระดิ่งมา นี่บอกไปไปอัพเลือดให้มันแบบอย่างน้อยก็ไม่โดนสองทีตายอ่ะขอขอโดนแบบสามทีตายอ่ะ นี้แล้วกัน <sighs> กูกูกูได้กลิ่นความตายที่ไม่สิ้นสุดอ่ะ ไปแล้วหนึ่งส่วนกูเป็นตัวที่สอง มึงหยุดเลยไอ้ตัวดี อุ้ยมันเยอะจังอ่ะ นี่เหมือนเป็นบอสเหรอไม่ใช่ เก็บไปหมดเก็บไปหมด รู้ทำอะไรได้แต่เก็บไปหมดอันนี้คืออะไรขนซาก รูนทองคำ อุ้ยมีหมอกด้วย ห้องบอส ถ้าอยากรู้เป็นบอสอะไรเราลองเข้าไปดูเข้าไปในหมอก มนุษย์อสูรแห่ง โอ้โห ขอขอตั้งตัวก่อนได้ป่ะเต็ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียคอมโบเหรอ โอ้ยพอแล้วมั่ง ไอ้นี่ตีทีเป็นคอมโบเข้าใจแล้ว ถึงเข้าใจแต่ก็ยังหลบไม่ได้ เฮ้ยเลิก panic roll ที่หมูเต๊ะ เออ ยังมีร่างสองอะไรอย่างงี้ไหม โอเคไม่มี โอ้โหโคตรเนียนไอ้เหี้ยขอโทษทีวันนี้มันคือไม่รู้จริงๆหรือแกล้งโง่เนี่ยขอสักทีหนึ่งนะ อุ้ยเฮียอะไรอ่ะ สวัสดีนะครับ ทีเดียว เป็นมอนลายทางที่ราคาหนึ่งพันขอบคุณมาก คือหลอดเลือดกูกับหลอดเลือดมันมันก็ดูไม่แฟร์แล้วปะวะแต่ชีวิตนี้ไม่มีอะไรแฟร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้น เล่นไปสัตว์อย่าพูดมากหมูเต๊ะ อุ้ยเชี่ยหลบไม่ทัน กูโลกอีกแล้ว ฟังกูนะไอ้สัตว์ไอ้คนขี่ม้าไร้สมอง มานี่ก่อนเลย กูไม่ไปไหนหรอกจนกว่ามึงจะตายอ่ะมานี่ มึง ได้โปรด มันโดนได้ยังไงเอ่ยเตง อ๋อ ฮะ อ๋อท่าใหม่ เฮียในที่สุด โหดเกินเวลเท่าไหร่เองเวลสิบสาม เฮีย เอาความแข็งแกร่งมาเพิ่มหน่อยแล้วกัน ถ้าขี่ม้าผ่านได้ใครจะอยู่ก็อยู่เหอะไอ้เหี้ยกูไปแล้ว เอ๊ะ มีบ้านคนด้วย
Can you take this?
อ่า
Thing deserves someone braver than myself.
อันนี้คือของที่ต้องการ
And the spirit will be glad of your company. It was a pleasure.
น้องแมงกะพรุนสุด น่ารักเออ
Tell me all and finally get.
แมงกะพรุนกับหมาเหรอเราใช้หมาต่อไปเหมือนเดิมเลย อันนี้ เอ้ยอยู่กูก็เดิน อ้าวกูเดินเข้ามาได้เลยเหรอ อ๋อมันเข้ามาไม่ได้ เอ้าไอ้ที่ก็เข้าได้นี่ อ่านี่ไงพร จอกศักดิ์สิทธิ์เพิ่มจำนวนการใช้ใช้เมล็ดหนึ่งสีทองเพิ่มจำนวนการใช้จอกศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ ใช่ อ๋อ โอ้โห นี่คือพี่เวลน้อยไปไหม เวลสิบห้า ไหนลอง มาเลยมาเลย
Foul tarnished.
โอ้โหเจอหน้ากันก็ด่ากูโง่
In search of the Elden Ring. Emboldened by the flame of ambition.
ไปป่าตัวในถ้ำยังครับผมเพิ่งมาป่าตัวในถ้ำเหมือนเหมือนในถ้ำจะเคยไปมาแล้วมีมีในถ้ำกับไอ้บอสมาอันนั้นพี่พี่ตีไปแล้วสองตัว ผมว่าพี่มีพรสวรรค์ก็เหี้ยตัวแรกกูตายไปเกือบสิบอะ
Someone flame. Let it be Margit
<laughs> เอาเอาสุราต้อง
Fell.
ต้องดู moveset ก่อนอะ ขวาดไกลมีดมีดหนึ่งอัน อ๋อ เหี้ยขอขอขอดูเฉยๆไม่ได้เหรอ เอางี้หมา กระดิ่งกระดิ่ง คอมโบ โอเคตัวที่หนึ่ง
Foolish ambitions to rest.
ฮะอะไร
Thou art a passing skill.
<laughs> อะไร
Warriors must
ไอ้เหี้ย
truly run in thy veins.
ขออะไร โอ้โหไม่หลบเลยเลยอะ
These foolish ambitions to rest.
ครึ่งหลอดแล้วใช่พอครึ่งหลอดแล้วเนี่ยของจริงแม่งเริ่มมาแล้วไอ้สัตว์ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่รีบ ไม่ไม่ไม่รีบที่ที่หมายถึงมึงอะไอ้แก่ไอ้สัตว์ใจเย็น ไม่เอาค้อนได้ไหมอ่ะ คือก็ก็มีแค่แบบมึงจะมีมีดสั้นมีดยาวแล้วก็ค้อนแล้วก็คาถาเลยเหรอไอ้สัตว์โทษทีนะ น้องพูนกูไปแล้ว มานี่ดี เฮ้ยอย่าอย่าอย่ากูกูทำเป็นเก่งใน stream เหมือนกันเนี่ยแหละไอ้เหี้ยอย่าโอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะ เออ อุ้ย ไอ้เหี้ยนึกว่าดูหนังก้าวตาตาอยู่อ่ะ เฮ้ยมันจะไม่มีจังหวะให้กูตีเลยเหรอเตง กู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  กูขอโทษ มึงไม่ให้อภัยกูเห็นได้ชัดเลย กูโลภอีกแล้ว เฮ้ยฮะ หมูศูนย์หน้าผาหนึ่ง ไอ้เหี้ยเหว กูโดนเหว third ไอ้สัตว์ เหี้ยเหวแม่ง third party กู ไหวพี่ไหวชิวไหวชิวอารมณ์ตอนนี้ยังปกติอยู่ไม่ไม่แย่ไม่แย่ อารมณ์ตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบโดนโดนโดนป่ากับมิดมาแก๊งมาแก๊งสี่รอบแค่นั้นเองอารมณ์อารมณ์จะประมาณนั้น แล้วกูกล้องมั่วมาก
Well, thou art of passing skill. Warrior blood must truly run in thy veins. Tarnished.
โอ้ โอ้ย critical damage ไม่ทัน ไอ้เหี้ยแมงกะพรุนกู Finally ไอ้เหี้ย มีร่างสองไหมเนี่ยแบบตื่นขึ้นมาแล้วกลายร่างตัวมันใหญ่ขึ้นไม่มีเนาะ
I shall
สิบตัวเป๊ะ
tarnished.
จบ tutorial แล้วฮะเฮียนี่ขนาด tutorial นะเนี่ย
Cower in fear of the night. The hands
เออตายแล้วอย่าพูดเยอะขอร้องตายแล้วอย่าพูดเยอะไอ้เหี้ยเสียงกล้องอยู่ในหูกูเนี่ย
quarter.
มือแห่งอสุราต้องสาปจากเหี้ยอะไรสักอย่างช่างแม่มัน โอ้เจ๊สวัสดีนะว่าไง
Forgive me. I've been
ที่ผ่านมาข้าทดสอบท่านน่ะโอ้โหทดสอบทะแรงเลยเหี้ยจะเป็นเพื่อนนี่เลิกคบแล้วเนี่ย
whether or not
ไอสัตว์
truly does guide you.
เหี้ยอำกันขนาดนี้สิบกว่าตัวน้อง
Whether you face the challenge.